สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคุณครูตา ในวิชาภาษาไทย ในวิชาภาษาไทยวันนี้ คุณครูมาในกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์นะคะ กิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ในวันนี้ ที่คุณครูตามาสอนนักเรียน คุณครูตาจะมาสอนนักเรียนเรื่อง ใบโบกใบบัว ใบโบกใบบัว นักเรียนยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าคืออะไร นักเรียนมาดูสิคะว่า ใบโบก ใบบัวคืออะไร นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนไปเรียนเรื่องใบโบก ใบบัวกันเลยค่ะ ในกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ในวันนี้ ที่คุณครูตามาสอนนักเรียน คุณครูตามาสอนเกี่ยวกับการแนะนำตัวละครนะคะ ในครั้งนี้ นักเรียนมาทำความรู้จักกับใบโบกและใบบัวกันก่อนนะคะ ว่าใบโบกและใบบัวคืออะไร ไปเรียนกันเลยค่ะ ใบโบกเป็นช้างเพศผู้ ตัวสีฟ้า ใบโบกจะมีกระดึงอยู่ที่คอนะคะนักเรียน ใบโบกจะใช้งวงถือปิ่นโต ใบโบกมีอวัยวะก็คือ ตา หู
งา งวง
หาง และขา นักเรียนสามารถจำได้ใช่ไหมคะ ต่อไปใบบัว ใบบัวเป็นช้างเพศเมีย ตัวสีส้ม ใบบัวจะมีกระพรวนอยู่ที่คอนะคะ ใบบัวจะใช้งวงถือกระเป๋า ใบบัวมีอวัยวะก็คือ ตา หู
งวง
หาง และขาเรียน เป็นไงบ้างคะ ใบโบกกับใบบัว มีอะไรที่เหมือนกันและต่างกันบ้างคะ นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ใบโบกและใบบัวคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ใบโบกและใบบัวก็คือช้างนั่นเอง ในเรื่องใบโบกใบบัว เป็นเรื่องที่นักเรียนได้เรียนในวิชาภาษาไทยนะคะ ในหนังสือภาษาไทยชุด ภาษาเพื่อชีวิต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภาษาพาทีนั่นเองนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่า ใบโบกใบบัวคือช้าง นักเรียนมาดูสิคะว่า ใบโบกกับใบบัว มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ ส่วนที่เหมือนกันของใบโบกและใบบัวก็คือ นักเรียนช่วยคุณครูคิดสิคะว่า ส่วนที่เหมือนกันของใบโบกและใบบัวคืออะไร คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 ใช่แล้วค่ะ ส่วนที่เหมือนกันก็คือ ใบโบกและใบบัว มี ตา หู
งวง
หาง และขาที่เหมือนกันนั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ทราบส่วนที่เหมือนกันแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนช่วยคุณครูคิดต่อสิคะว่า มีส่วนไหนบ้าง ที่ใบโบกกับใบบัวไม่เหมือนกัน คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดเหมือนเดิมนะคะ 5 วินาที คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนส่วนที่ใบโบกและใบบัวไม่เหมือนกันก็คือ ใบโบกจะมีตัวสีฟ้า ใบบัว ตัวสีส้มนะคะ ใบโบกจะมีกระดึง ส่วนใบบัวมีกระพรวนนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ใบโบกมี แต่ใบบัวไม่มีคะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ใบโบก ใบบัว คืออะไร ใบโบกกับใบบัวก็คือช้างนั่นเอง ช้างใบโบกจะมีตัวสีฟ้า ส่วนใบบัวตัวก็จะสีส้มนะคะนักเรียน แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจลักษณะของใบโบก ใบบัวมากขึ้น คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดเรื่องใบโบกและใบบัวกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดเรื่องการเติมคำใบโบกใบบัวกันนะคะ มาดูคำถามแบบฝึกหัดข้อที่ 1 ใบโบกตัวสีอะไร คุณครูจะให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ใบโบกตัวสีฟ้านั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ใบบัวตัวสีอะไร เหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะให้เวลา 5 วินาทีในการหาคำตอบ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 คำตอบก็คือ ใบบัว ตัวสีส้มนั่นเองนะคะนักเรียน มาถึงข้อที่ 3 ใบบัวไม่มีอวัยวะใด คุณครูให้เวลาในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ ใบบัวไม่มี
งา
นั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่ 4 ใบโบกใช้งวงถืออะไร เหมือนเดิมนะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 คำตอบก็คือ ใบโบกใช้งวงถือปิ่นโตนั่นเองนะคะนักเรียน ข้อที่ 5 ใบบัวแขวนอะไรที่คอ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนคิดหาคำตอบ 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ กระพรวนนั่นเอง ใบบัวแขวนกระพรวนที่คอนั่นเองนะคะนักเรียน ข้อที่ 6 ใบบัวใช้งวงถืออะไร คุณครูให้เวลาเหมือนเดิมนะคะ ในการหาคำตอบ 5 วินาที คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ กระเป๋านั่นเอง ใบบัวใช้งวงถือกระเป๋านั่นเองค่ะนักเรียน มาถึงแบบฝึกหัดข้อสุดท้าย ข้อที่ 7 ใบโบกแขวนอะไรที่คอ เหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ กระดึงนั่นเอง ใบโบกแขวนกระดึงที่คอนั่นเองนะคะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน แบบฝึกหัดทั้ง 7 ข้อนี้ นักเรียนได้คำตอบ คือ 1. สีฟ้า 2. สีส้ม 3 4. ปิ่นโต 5. กระพรวน 6. กระเป๋า และ 7. กระดึง นะคะ ซึ่งทั้ง 7 คำตอบนี้ เป็นเรื่องราวของใบโบกและใบบัวนะคะนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนเข้าใจเรื่องใบโบกใบบัวมากขึ้นนะคะ นักเรียนค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ แล้วนักเรียนจะเข้าใจเรื่องใบโบกใบบัวมากขึ้นนะคะ นักเรียนสามารถตอบคำถามจากแบบฝึกหัดที่คุณครูตาให้ได้ใช่ไหมคะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ นอกจากนี้คุณครูตาก็มีใบความรู้ ใบกิจกรรมให้นักเรียนด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถฝึกทบทวน จะได้เข้าใจเรื่องใบโบกใบบัวมากขึ้นนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนเข้าใจและสามารถตอบคำถามในใบกิจกรรมได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูตาต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย